สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขวิ่งตัวเดียวบนและล่าง บางทีอาจจะมา2ตัวนะครับทั้งบนและล่างนะครับลองดูสถิติตั้งต้น2พฤษภาคม64นะครับผมเป็น สถิติที่จะนำเสนอนะครับผมและก็การหลุดของสูตรนี้นะครับหลุดไปด้วยกันทั้งหมด4ครั้งนะครับผมนะ4ครั้งตั้งแต่ปี64 2พฤษภาเลยนะครับ นะครั้งแรกนะครับครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่4ก็คือปี65นะครับครั้งที่4วันที่16พฤษภาปี65นะครับ และก็ มาดู งวดที่ผ่านมานะครับ16กรกฎาคม9กับ0นะครับก็เข้าที่เลข0บนนะครับนะส่วนมากเอาจริงๆนะครับ เฉลี่ยแล้วออกข้างบนเยอะที่สุดนะครับนะออกข้างบนเยอะที่สุด นะครับ ก็มาดูนะครับวันที่1สิงหานะครับเราได้เลข2กับเลข3นะครับเลข2กับเลข3นะครับก็เวลาซื้อก็ให้มีติดเลข2กับเลข3บ้างนะครับนะ ส่วนมากนะครับส่วนมากก็ หลักร้อยไม่ค่อยออกนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ2ครั้ง3ครั้งถ้ามาบนนะครับ หลักร้อยมาแค่2ครั้ง3ครั้งเท่านั้นเองนะครับส่วนมากก็จะเป็น หน่วย10นะครับบนล่างหน่วย10บนล่างนะครับหน่วย10บนล่างก็ยังมีโอกาสลุ้น นะครับ โอเคเลข2กับเลข3นะครับนะงวดนี้นะ เลข2กับเลข3รู้ว่าใครจะไปวิ่ง เลข2วิ่ง2บนนะครับหรือว่าวิ่ง2ล่างนะครับหรือว่าวิ่ง3บนวิ่ง3ล่างอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับนะก็ ไว้พิจารณาและกันนะครับนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ